สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนการงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างมีโชคมีลาภหรือไม่ความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีเมถุนท่านจะมีข่าวดีจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศท่านใดที่ติดต่อกับชาวต่างชาติทำงานกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติหรือว่าท่านอาศัยอยู่ต่างประเทศช่วงนี้ท่านจะได้รับข่าวดีๆการงานของท่านนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะงานมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทให้มีสติอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะการตัดสินใจและการทำงานระวังจะตัดสินใจผิดพลาดหากท่านนั้นตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าขาดสตินะคะการตัดสินใจของท่านนั้น ท่านจะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจบางเรื่องอย่าตัดสินใจคนเดียวให้หาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจเพราะหากท่านนั้น ตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไปมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาดเรื่องใดที่ไม่มีความมั่นใจ ถ้ารอได้ให้รอไปก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนงาน นะคะหรือว่าอยากจะย้ายงานในช่วงนี้ท่านจะต้อง คิดให้ดีๆนะคะ ต่อมาระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงระวัง งานที่ท่านคิดว่าดีอาจจะไม่ใช่งานที่ดี ระวังสิ่งที่ท่านเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีอาจจะไม่ใช่เรื่องดีฉะนั้นระวังคน หลอกลวง หลอกให้เสียเงิน หลอกใช้งานหลอกให้ลงทุน อย่าเชื่อคนง่ายจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังตั้งใจที่จะลงทุนในช่วงนี้ท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะ ข้อดีช่วงนี้ท่านจะมีท่านจะได้รับข่าวดีจากการพูดคุยผลประโยชน์ ท่านจะได้รับข่าวดีจากการเดินทางได้รับข่าวดีจากทางไกลบางท่านจะได้เซ็นหนังสือสัญญา มีการจบจากบางสิ่งบางอย่างได้ริเริ่มทำอะไรบางอย่าง ปัญหาใหญ่ๆจะได้รับการแก้ไข มีคนคอยช่วยเหลือดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริม ผู้ใหญ่จะให้โอกาสท่านในเรื่องของการงาน ในขณะเดียวกันตัวท่านเองก็เป็นคนที่ดูดีน่าเชื่อถือ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีความยุติธรรม จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น ระวังการตัดสินใจจะทำอะไรอย่าประมาทเด็ดขาด ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม ถ้าจะทำอะไรร่วมกับใครจะต้องมีหนังสือเอกสารสัญญา ทุกครั้งทุกเรื่อง อย่าไว้ใจคนง่ายนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศโดดเด่นมากๆ หรือท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้ดันเด่นมาก ท่านจะมีชื่อเสียง งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ ชาวราศีเมถุน ฉะนั้นตั้งใจที่จะทำอะไรทำให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ทีนี้ก็มาที่เรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีเมถุนกันบ้าง ช่วงนี้การเงินของท่านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ การเงินของท่านนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่การเงินของท่านนั้นจะดีขึ้นนะคะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก็ยังไม่พอใช้จ่าย โดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว ท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ช่วงที่ผ่านมานี้ท่านอึดอัดใจมาก เหนื่อยใจมาก เรื่องเงินเงินทองทอง แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านหายใจหายคอได้โล่งขึ้น การเงินของท่านจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น หมุนเงินง่าย หาเงินคล่อง และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางท่านถ้ามีภาระหนี้สิน ท่านก็จะมีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้ดีพอสมควร การเงินช่วงนี้นะคะ ท่านเป็นคนหาแต่จะมีคนช่วยใช้ นั่นก็หมายความว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทอง ให้ระมัดระวังการให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน ระมัดระวังการนำเงินไปลงทุน ถ้าไม่มีความรู้ห้ามลงทุนเด็ดขาด ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุน โดยเฉพาะคนที่ท่านไว้ใจนะคะ อย่าเชื่อใจเขามาก ระวังโดนมิจฉาชีพหลอกลวง เพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียนะคะ บางท่านเสียเงินจำนวนเยอะๆเลยนะ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่น ระวังการโอนเงิน คิดทุกครั้งก่อนที่ท่านจะโอนเงิน ท่านจะโอนเงินไปให้ใคร เป็นคนที่ท่านรู้จักหรือไม่ ต่อมาถ้าไม่มีความรู้ห้ามลงทุนเด็ดขาด เพราะ ท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย และเสียแบบ พลาดเพราะการตัดสินใจของตัวเองด้วย ฉะนั้นถ้าท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตาม คิดให้ดีๆ คิดให้เยอะๆ แล้วค่อยนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้นๆ มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุตรหลานบริวารคนรอบข้าง มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามา ได้ซื้อสิ่งของที่อยากได้ ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านนั้นอยากจะไป ท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะเดินทางไปไหนก็ตามท่านจะได้ไปนะคะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีดวงได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้ อาจจะเป็นของส่วนตัวหรือว่าซื้อข้าวของเข้าชิ้นใหม่เข้ามาในบ้าน เพราะว่าจะมีข้าวของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหาย มันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกี่ยวกับบ้านและรถเกิดขึ้น ฉะนั้นขอเตือนนะคะ ให้ท่านระมัดระวังการซื้อสินค้านิดนึง ท่านจะต้องดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือและดูหลายๆร้าน นะคะ ถ้าเดินทางไปซื้อหน้าร้านท่านก็ต้องเลือกหลายๆร้าน ระวังนะ ซื้ออีกร้านหนึ่งแล้วไปเจออีกร้านหนึ่งถูกกว่าเก่ามีของแถมด้วยนะคะ ฉะนั้นดูให้ดีๆก่อนที่จะซื้อสินค้า ระวังโดนหลอกขายสินค้า ระวังได้สินค้าที่ไม่ตรงตามที่ท่านจะได้นะคะ โดยภาพรวมการเงินของท่านหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มักจะตกกับคนรอบข้าง ท่านเป็นคนหาแต่จะมีคนช่วยใช้ ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เพราะว่าการเงินของท่าน ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ การเงินของท่านนั้นเข้ามาดีก็จริง แต่มักจะได้จากความสามารถ จะได้จากเงินจากการลงมือทำ ได้จากสติปัญญาและไอเดียของท่าน ฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบานะคะ บางท่านโชคดีได้เงินจากทางไกลด้วยนะ ได้เงินจากต่างประเทศ ได้เงินจากโลกโซเชียลออนไลน์ ได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ อ้าว อยู่ๆก็มีคนโอนเงินมาให้ โอนเงินมาให้ใช้โดยที่ไม่บอกล่วงหน้านะคะ มีดวงได้เงินจาก อ่า เพราะเสน่หา มีคนให้เงินใช้ ในเรื่องของความรักในช่วงระยะเวลานี้เป็นยังไงกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นช่วงที่ ช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่กำลัง อ่า ท่านใดที่ อกหักมาใหม่ๆ ช้ำรักมาใหม่ๆ ท่านจะได้เจอคนถูกใจนะ จะมาจากทางไกล มาจากโลกโซเชียลออนไลน์ เจอกันระหว่างการเดินทาง การทำงานนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ อ่า เป็นช่วงที่ ความรักในชีวิตคู่นะคะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองนั้น ค่อนข้างที่จะเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะ หากที่ผ่านมาทะเลาะเบาะแว้งกันงอนกันอยู่ ช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้คุยกันและคืนดีกันในที่สุดค่ะ มีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับบุตรหลานและคู่ครองจะเพิ่มขึ้น ในเรื่องของสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน นับว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของท่านนะคะ หากท่านใดที่ผ่านมาท่านป่วยไข้ไม่สบาย ช่วงนี้ท่านจะเจอหมอดี จ่ายยาถูกโรค ถ้าเป็นโรคที่รักษาหายท่านก็จะหายดีและค่อยค่อยๆฟื้นตัวและแข็งแรงในที่สุดนะคะ โรคภัยไข้เจ็บถือว่าไม่มีปัญหา แต่ว่าอย่าได้ประมาทนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ